อารักขาจิต พระธรรมวิทยากร ดอกเตอร์แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต การมีสติ อารักขาจิต และมีทุนของชีวิต คือจิตที่ไม่ขุ่นมัว เป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ ทำแทนกันไม่ได้ ใครอยากมี ต้องฝึกเอง ดอกเตอร์แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต